คลิปนี้จะเป็นการวัดสีนะครับนี่ให้ท่านเห็นเลยว่ารถมันเดิมจริงครับ น็อตไม่มีแกะนะครับน็อตฝากระโปรงเห็นไหมครับสีเดิมสองร้อยครับ บางทีอ่ะท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมที่อื่นวัดได้ต่ำกว่านี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์มันคนละแบบกันนะครับ นะอุปกรณ์ตัวนี้จะวัดค่าได้ประมาณนี้ครับ บางรุ่นก็อาจจะวัดได้น้อยกว่านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรุ่นของอุปกรณ์แต่ละแต่ละอันครับ จะถามว่ามันวัดได้เหมือนกันไหมวัดได้เหมือนกันถ้าเราถ้าเราวัดเป็นนะครับมา เนี่ยเห็นไหมครับหลังคาจะเป็นชิ้นส่วนที่เดิมที่สุดครับ สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับค่ามันจะอยู่ประมาณประมาณนี้แหละไม่เกินสองร้อยแปดสิบนะไม่ถึงสามร้อยจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับสีเดิมทั้งคันเลยสวยมาก เนี่ยครับท้ายก็เดิมครับเนี่ยถ้าท้ายเดิมอย่างเงี้ยเปิดขึ้นมาน็อตก็ไม่มีแกะอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่านะ ได้ได้โอเค ฝาปกติครับ เห็นไหมครับนี่ ผมบอกแล้วว่าน็อตไม่มีแกะครับซ้ายไม่มีขวาก็ต้องไม่มีครับนี่ อ่ะ ด้วยความ Fortuner นะครับนี่ ท่านจะสังเกตเห็นรอยเสียสีของเบาะนะครับอันนี้เดิมจริงนะ ไม่มีการทำอะไรของเดิมจะเป็นแบบนี้ครับนี่ คือการดูรถนะครับถ้าภายนอกเดิมอ่ะภายในอ่ะไม่ต้องดูเลยครับมันเดิมอยู่แล้วอ่ะเนี่ย รอยต่อรอยเชื่อมอะไรเนี่ยโอ้โหสวยปิ๊งครับเดิม ใครที่อยากเรียนรู้วิธีการดูรถมือสองนะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านแน่นอน สวยมากครับ แล้วแล้วกลิ่นดีมากเลยนะครับคันนี้ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มือไปโดนครับเอาใหม่ กลิ่นหอมมาก สองร้อยเห็นไหมครับสีมันจะเสมอกันรอบคันครับ เนี่ย นี่สีบางดีเลยครับเนี่ยบางเดิมเลยล่ะครับ เนี่ยสีค่าสีมันจะประมาณนี้ครับ อ่า นี่ครับ โอเคสวยปิ๊ง คันนี้การันตีเลยครับสวยเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่ากอไม้แน่นอนครับ